ยว ใส่ส่วนพุงของมันเด้อ มันจั่งมันๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน กลับมาพบกันกับนิ้งแล้วนะคะ ในช่อง Isaan In America ค่ะ มื้อนี้ค่ะนิ้งได้ตำแตงนะคะ ห่อหมกปลาแซลมอนนะคะ ทำเอง ห่อหมกใส่กะทิเด้อ แล้วก็มีไข่เจียว แล้วก็ผักขมนะคะ มากินข้าวนำกัน สบายดีไหมแฮงทุกคนนะคะนะพี่น้องเนาะ เอา ซุ่มๆ เป็นตาแซ่บบ่ตำแตงเนี่ย ห่อหมกปลาแซลมอน หอมกะทิมาก หอมใบโหระพาเด้อ เฮ็ดเอง มา บ่เว้าหลายห่าง กินคือเก่าค่ะ บ่ได้กับข้าวเหนียวนะคะเด้อ พี่น้อง อันมื้อนี้ที่ได้เบิ่งนี้ก็คือสิพากันลงกรุงเทพฯ ลงไประยอง ลงไปเฮ็ดกลับไปเฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งใดก็ขับรถดีๆเด้อค่ะ เดินทางปลอดภัยแล้วก็สู้ๆเด้อค่ะเด้อพี่น้อง แล้วก็จั่งกลับมายามบ้านใหม่เด้อ อ่ะ มา มื้อนี้อัน ตอนแรกว่าสิบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย มันเป็นเมื่อยๆมื้อนี้ แม่มานเนาะ มันท้องแก่แล้วเนาะ 7 เดือนแล้ว มันก็บางมื้อมันเป็นเมื่อยๆดอกพี่น้อง แต่ว่าก็ โอ้ย เดี๋ยวคิดฮอดพี่น้องอะนะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิป ก็เลยสิเฮ็ดคลิปอัน <laughs> มื้อนี้นี่ล่ะ เพราะว่าอันบ่เฮ็ดก็คิดฮอดเด้อพี่น้อง บ่แม่นบ่คิดฮอดเด้ จ้ำน้ำก่อนเลยเนาะ เอาค่อยๆกินเด้อ คลิปนี้แม่มานเมื่อย <laughs> ไข่เจียว ไข่เจียวกับตำแตงนี่มันของเข้ากัน ผักขม เฮ็ดห่อหมกไว้สี่ห่อ ห่อหมกปลาแซลมอน ใส่ส่วนพุงของมันเด้อ มันจั่งมันๆ จ้ะ โอป้าก็มากินห่อหมก เมื่อยเมื่อย มื้อนี้เป็นหยังจั่งเมื่อยบุ เป็นนำทำความสะอาดบ้านมื้อเช้า เลิศ ห่อหมกแซ่บคัก พุงปลาแซลมอน จ้ำน้ำปลาแดก ตอนนี้ย่างขึ้นบันไดชั้น 2 ก็เมื่อยแล้วพี่น้อง มันกะทิ ค่ะ จ้ำน้ำปลาแดก น้ำตำบักแตง ตำบักแตงมันคุยยากแล้วมันต้องซด มันต้องช้อนซด มันเป็นตอนโคโลเคเล่แหม รอบบ่ายมีข้าวเหนียวบักม่วง เฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงไว้มื้อนี้ อยากกินข้าวเหนียวบักม่วงเฮ็ดเอง ข้าวเหนียวก็มี กะทิก็มี แล้วก็ไปซื้อบักม่วงมาจากตลาด ซื้อเขาเจ้ากินมันก็มีขายอยู่เด้อค่ะ ร้านไทย แต่ว่าออเดอร์หนึ่งมันก็ 10 กว่าเหรียญเนาะ แล้วก็มันได้กินน้อยแหม มันบ่อิ่ม แม่มานบ่อิ่ม แม่มานกินหลาย <laughs> เลยต้องเฮ็ดเอง มันแห้ง แซ่บ ห่อหมก มันกะทิ หอมเครื่องแกง อยู่นี่อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาย่างไปมันก็มีข้าวแกงถุงเนาะ อยู่นี่ย่างออกไปปากซอยก็บ่มีข้าวแกงถุงเลย มีแต่แฮมเบอร์เกอร์ เฮ็ดกินเอง เพราะว่าไปซื้อร้านไทยบางเทื่อก็บ่ถูกปากนะ เจ้าเฮ็ดบ่ถูกปากรสชาติ บ่ซื้อเขาเจ้าเฮ็ด บางร้านเขาเจ้าเฮ็ดบ่เข้มข้นคือรสชาติคนไทยกิน เขาเจ้าก็เฮ็ดสำหรับแบบคนต่างชาตินำเนาะ มันเลยเป็นรสชาติกลางๆ น้ำแอปเปิ้ล พุงปลาแซลมอนตอนใหญ่ๆ ผักขม ผักขมมันนี่ปั่นเป็นสมูทตี้ก็แซ่บ ปั่นใส่กล้วย ใส่แอปเปิลเขียว มีประโยชน์ กินยามมื้อเช้า ใส่โยเกิร์ต โยเกิร์ตแบบว่าบ่อ้วนแหม แบบว่าตัดความอ้วนออก 0% fat เนาะเนี่ย มันไปนำกันหมด มีจักคำก่อน พักยก เมื่อยมื้อนี้ เป็นเมื่อย เอาจักคำแล้วก็สิขออนุญาตไปแล้วเด้อ มา